หนึ่งสองสาม
ของช้างเรามาเราเอ้ยพอตั้งหน้าเหรอของช้างได้มาเราว่า
ของช้างได้มาแล้ว
ช้างป่าอย่าเข้ามาเลย
ช้างป่าจะเข้า
อย่าเลยเอาไว้ยอดต่อ
อย่า
ตัดยอดให้มันสั้นๆไม่ต้องรดน้ำให้มันเสียเลยต้นเตยใบเตยแขนงเตยรากเตยอย่าได้ลืมกันเสียเลยรักกันเอาไว้เถิดเอ่ยพวกเราก็เคยรักกัน ของช้างนะมาเราเอ้ยของช้างนะมาเราว่า ช้างป่าอย่าเข้ามาเลย อย่าเลยหวยยอดต่อ ตัดยอดให้มันสั้นๆไม่ต้องรดน้ำให้มันเสียเลยต้นเตยใบเตยแขนงเตยรากเตยอย่าลืมกันเสียเลยรักกันเอาไว้เถิดเอ้ยพวกเราก็เคยรักกัน คองเออคองคองเอาตัวงามเอ้ยของช้างมาเราเอ้ยของช้างมาเราว่า ช้างป่าอย่าเข้ามาเลยอย่าเคยเอาไว้ยอดต่อ ตัดยอดให้มันสั้นๆต้องรดน้ำให้มันเสียเลยต้นเตยใบเตยแขนงเตยราก
ไป ไปนะไปนะ
ไปไหนไป
ลืม
กันเสียเลย
หันมาเลย
กันเอาไว้เถิดเอ่ยเราก็เคยรักกัน
มาให้ค่ะ มาห่างเราไปเนี่ย ถ้าจะไปช่วยมันจ้า
เดี๋ยวไว้อ่ะไว้
ไปจัด
ฟอง มาฟองมาฟองเอา งามเอ่ย